เฮ้ยพี่คุยกับไอ้แจ็คไปเรื่องหาสมาชิกเข้าแก๊งอ่ะ
เออว่าไง
มีใครมีสมาชิกเข้าแก๊งไหมไม่มีเลยโอเค
ไม่มีเลยเหรอ
คนก็น้อยอยู่อย่างเงี้ย
ไม่มีใครแบบได้พงได้เพื่อนอะไรเลยเหรอ
ไม่มีเพื่อนมีเพื่อนอยู่นะพอมี
มีครับ
ชี้นิ้วนึงพี่อะไรกูว่ามีเหรอ
ลุงเขาต้องการคนที่แบบสติไม่ค่อยดีอ่ะ สติไม่ค่อยดีแบบไม่สมประกอบแล้วไม่รู้ความเป็นพวกเออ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 แบบเออเออล้นอ่ะ
มีอยู่ครับมีอยู่
สมองเออล้นอะไรเงี้ย
รีเบิร์ทีวีเลิฟ
พวกเดินน้ำลายไหลน้ำลายยืดเลยคุยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
ไอ้เต๋เหมือนมึงอ่ะเนี่ย
ใครมีใครมีใครมียกมือดิมึงลองยกมือดิอะใครมี
ผมครับ
แต่ละตัวไอ้เหี้ยได้ชื่อถือไม่ได้ไอ้เต่าได้อยู่
โอ้โห
อันนี้ยิ่งไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
ไอ้ผักเหรอ
ผมเจอแบบสไตล์ลุงชอบเลยอะแต่ไม่มีของนะ
โอเค
ลุงเขาไม่สนหรอกลุงเขาไม่สนหรอกครับพร้อมดันให้ทุกคน
เอาเอามาดิเอาลองลองโทรมาดิลองโทรมาดิ
อ่าครับ
โทรมาเลยใครมีโทรมาเรียกหน้าบ้านดิ
ลุงสวัสดีครับพี่เต๋อสวัสดีครับพี่พี่ตมสวัสดีครับพี่
ไหนใครจะเอาเพื่อนเข้าแก๊งอ่ะใครจะเอาเพื่อนเข้าแก๊งอ่ะมาดิขาดคนด้วย
เหรอ
ผมเรียกแล้วครับ
เรียกแล้วครับเรามา
เหี้ยคนเยอะจัดเหี้ยภาพถ่ายไม่ยาก
ใครวะชิโร่
ปืนเลย
ตะปืนนะ
ไอชิโร่ไอชิโร่
เฮ้ยบ่อน้ำมันกูไม่อยู่อ่ะดิ
สิบดิ
ครับ
มึงมีของอะไรบ้างเนี่ย
มีสวิตเบดกับปืนธรรมดาครับลุง
สิบหกเดือนแล้ว
ไอจุงปืนใครจะเอามีดใครจะเอามีดใครจะเอามีดใครอยากได้มีดยกมือดิใครจะเอามีดอ่ะ
ไอ้จะดันเหรอ
ไม่สวิตเบดไอสัตว์เชี่ยเจ็ดดอยเชี่ยเจ็ดไม่ค่อยมามึงจะเอามีดดอยไอสัตว์
มาครับลุงมาครับ
มาเฮียอะไรวะเห็นมึงมาเลยสัตว์
มาครับ
แต่
อันนี้ไม่เห็นด้วยนะไอ้เจนไม่ควรได้นะ
เออเฮียเจ็ดไม่ควรได้สัตว์
มันแทงอีโมเก่งอยู่แล้วครับไม่ต้องใช้หรอกมีดอ่ะมัน
ใจเฮียอะไร
โอ้โหทะลุขี้ขวานะ
แก้ไฟครับแก้ไฟ
จริงๆครับพี่
กลางแขนนะกลางแขน
ไอตีนี่ไอตีจะเอามีดไอตีมีอะไรมีปากฉลามเหรอไอตี
งอนเรามั่งหน้า งอนทุกป่องเลย
แดกดิเหี้ยเจสร้องไห้ดิมึง
อะไรวะมีใครเรียกพี่เหรอ
ไอตีมึงจะเอามีดเหรอ
พี่ไม่รอนะครับ
ไม่รอนะครับ
อะไรครับ
มึงจะเอามีดเหรอ
อ่าอะไร
ไม่
โอ้ยอยากได้สวิตเบด
มึงอะจำ เออก็นั่นแหละสวิตเบดอ่ะ
อ่าใช่ใช่ครับลุงว่าอยากได้
แล้วประแจก็อยากได้ประแจใครปล้นอ่ะ
ใจเดี๋ยวค้ามให้ก็ได้นะครับลุง
มันค้ำง่ายเหรอ
ให้ก็ได้ใช่ครับตีคนง่ายเลยประแจ
แจทำง่ายเหมือนค้อน
แฉลงอ่ะแฉลงที่งัดอ่ะนะ
แฉลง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 
มีใครเอาวะล่ะ
ไม่พูดร้อยที่
ครับมาดิเอามาดิ
ปะปะอาจารย์เมียจะเอาไปทำอะไรอีก
ไม่มีเป็นสนับไปแล้ว
ครับ
อะไรอีกแล้วเหรอ
เป็นสนับไปแล้ว
จานจานงัดเซียนนี่จานอ่ะ
มีใครเอาวะล่ะแฉลง
อาจารย์ก็ได้
เอาครับผมเอาครับ
เอาทุกอย่าง
เลยอ่ะเหี้ย
อยากได้ไปหมด
ใครไม่เอา
เห็นของคนอื่นแล้วอยากได้ไปหมด
ไม่เป็นไรนะพี่เจสไม่เป็นไรนะพี่อย่าร้องพี่เจส
งานรถครับ
โอ้ย
ความเกรงใจเลย
ไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คลงไปดูดิพี่แจ๊คไอ้เจ๊แจ๊คลงไปดูดิข้างล่างอ่ะ
เลยเนี่ยยืนรอ
เรียกมาเต็มเลยแจ็ค
รอข้างล่างมา
ไปแจ็คไป
โอ้ยใครมา
เฮ้ยเหี้ยไปดูดิ
เอ้ยมันขึ้นมาเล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 ย
การแต่งตัว
มันขึ้นมาเลย
การแต่งตัวก็
ตัวตูมา
มันขึ้นมาเลยมันขึ้นมา
ใครเอาไอ้แป๊บซี่มาไว้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้แป๊บซี่ใช่ไหมน่ะ
โอ้โห
ครับ
ไว้สัตว์
ครับผมเองครับ
เหี้ยสไตล์
ที่คุณเรียกมาว่าสมผมผม
ไม่และไอ้เฮียไอ้เฮียนี้มาไงอ่ะ
เออก็ในการที่ผม
เป็นประชาชนมานานแล้วครับลุง
ใครเรียกมึงมา
อยู่เป็ดครับอยู่เป็ดเรียกครับ
ไปยืนตรงกลางเลยพวกมึงไปยืนตรงกลางเลย
เหมือนจะสีผมเลยอ่ะ
พวกมึงไปยืนตรงกลางเลย
เอ้ย
ใคร
วะไอ้เหี้ยใส่ไอ้เสื้อแมนยูเข้ามาวะ
ตัวโดดเด่นจัด
ไปยืนตรงกลางไปยืนตรงกลาง
ไอ้
เหี้ยเสียง
อายเขาเหี้ยอายเขาอายเขาเหี้ย
โอ้ยมึงถอดเสื้อเลยเฮียไป
อายเขา
ถอดเสื้อเลย
อายเขา
ไป
ไปมาถึงหน้ามาไป
อย่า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 เบมอย่าเบมอย่าเบมอย่าเบมเด็กแมนยูขอร้องละ
เหี้ยโดนมาล่าสุดเลยกูอายชิบหายเลย
ไอ้เฮียมึงรู้ไหมแมนยูแม่งทำให้
ใส่ไม่กว่าเพื่อน
ฮาแลนด์กูราคาขึ้นในฟีฟ่าไอ้สัตว์
สวัสดีครับลุงคิดถึง
แป๊บซี่มาทำไมเนี่ย
อ่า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 เริ่มแนะนำตัวจากซ้ายไปขวา
ไม่เดี๋ยวกูจะบอกไว้ก่อน คือเราจะใช้เสียงรวมนะเว้ยเสียงโหวตนะ อันนี้มึงเป็นเพื่อนของใน เจ เค หมดเลยใช่ไหมจะใช้เสียงโหวตนะ เป็นฝึกหัด
สามสิบ
อ่าให้แนะนำตัวก่อนนะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักไอ้หัวแดงไอ้เชียงแนะนำตัวก่อนเลย
มาจากไหนแนะนำทุกอย่างเลยมาจากไหนนู่นนี่นั่น
อ่าโอเคครับ ครับผมผมชื่อเสียงนะครับอ่ามากับพวกจีซัสกับผักชีเนี่ยแหละครับ มาพร้อมกันครับ
อ๋ออ๋อกูส
บุกเบิกอ่า
ครับผม
โอเค
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เออเออ
เอออ่า
เดี๋ยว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 เขายังไม่ได้เอาเข้า
มีมีคำคมเลยไหม
ไอ้เหี้ยนี่รีบ
มีคำคม
เออรีบจัดไม่ผ่านเกณฑ์ก็ดิหาย
มีคำคมเลยไหมแบบ พูดแบบเอาใจคนในนี้หน่อยอ่ะ แบบ
คำคมเหรอครับ
โหดๆก็ได้
ต้องมีเออมึงต้องมีเสียงโหวตนะมึงจะเอาเสียงโหวตจากพวกกูเนี่ย
ใช่
อ๋อคำคมผมมีแค่คำคมประจำใจครับผม
อ่า
เนี่ยครับ ความรักก็เหมือนโควิดครับ รู้ว่าไม่ติดแต่คิดไปเอง
โอเค
โอเค เงียบจิ๊บหัวไหล่
ไอ้เหี้ยนี่น่าจะไม่เต็มนะดูทรงไอเดียหัวแดงใส่บวกเนี่ยไอ้เหี้ย
ทีสัตว์
อ่ะคนต่อไปคนต่อไปอ่ะตัวท็อปเอาไอ้ตัวท็อปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดหยุดหยุดกลับไปก่อนกลับไปก่อนเอาไอ้หัวไอ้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 หมวกหมวกขาวก่อนมามามึงอะมึงจะหลบอะมึงจะหลบออกมาหน้าตัวเลยไอ้ตัวนี้เก็บไว้ตัวสุดท้ายตัวนั้น
ไอ้เหี้ยนี่ทรงมิดเฟิลชัวร์เลยไอ้สัตว์ใช่ปะ
ไม่รู้
แนะนำตัวดิ
ชื่อเจวินเทอร์เฟลครับ
นั่นไงกูว่าและไอ้เหี้ย
มาใครนะมาใครนะ
มากับพวกพี่ๆหมดเลยครับข้างหลังครับมาพี่ดาวิน
อ๋ออ๋อคือกวนเดียวกันไอ้วินเทอร์เฟลรู้จักไอ้คนนี้เปล่า
รู้จักครับ
ได้ผมรู้จัก
เออเออโอเคอ่าโอเคแล้วมีคำคำคมอะไรเปล่าไอ้เหี้ยมาตลอดกูไปไม่เป็นเลยไอ้เหี้ย
พี่ก็มีแต่โจรครับที่รักจริง
โอเคพอกันไอ้นี่เลยโควิดเลยไปอยู่กับโควิดเลยมึงอะ
ไปไปตรงอะไรกับมันอะไปมึงจะตรงอะไรกับมันอะไป
กูบอกว่ากูบอกให้หาคนสติไม่ดีไอ้เหี้ยมึงเอาคนสติเกินมาคบมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมาทำให้กูดูแย่อีกเอาคนต่อไป
ไอ้ไอ้บ้านข้างๆเขาโชว์เฉยๆเหรอบ้านข้างอ่ะ
บ้านโคอี
โอ้ยตกใจเลย
น้อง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 มามาที่หลังน้องน้องน้อง
มันจะไป
น้องน้องมาไปเร็วเร็วเร็ว
น้องน้องเขารับเขาแกงน้อง
ไอ้ ไอ้ดาวินดาวิน
ทำอะไรอ่ะนี่ทำอะไร
แนะนำตัวแนะนำตัว
เตี๋ยวแขวนไว้เลยแขวนไว้เลยก๋วยเตี๋ยวแขวนไว้เลยก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อดาวินวินเทอร์เฟลครับ
เอ้ย
ครับ
ไอ้ยี่ไอ้ยี่นี่ใครอ่ะ
ดาวินเหรอ
เดือนแวว
มึงใครเนี่ย
น้องผมพี่แจงน้องผม
ผมพี่น้องผมน้องผมน้องผม
อ่าดาวินวินเทอร์เฟลอาอามาใครมาใคร
อะไร
ไม่
มาใคร
เซตข้างหลังเลยครับ
ใครโทรหามึงตะกี้เนี่ยใครโทรหามึง
เออ
อะไรนะครับ
ใครโทรหามึงใครเรียกมึงมา
โทรโทรหาน้องผม
พี่โทรมาพี่กลัวโทรมาครับ
อ๋อกลัวโทรมาโอเค
ครับผม
อ่าโอเคโอเคมีคติคำประจำใจไหม
เออ
โอเค
อืมรักที่ดีคือรักพี่นะน้อง
มึงใครเนี่ย
โอเค
ใคร
พี่ดูเรียกมานะ
ไปไปอยู่กับโจรรักจริงเลยไป
พี่
เอาคนต่อไปอ่ะ
พี่เอ็นดูนะ
ครับชื่อปื๊ดครับ
คนเลยเหรอ
มากับ
ชื่อเติร์ด
มือปื๊ดครับปื๊ด
ใช่
อ่ะปื๊ด
มากับเนิร์ดครับ
มากับเนิร์ด
ปืนปากเกร็ดป่ะไอ้ตีคนนี้ใช่ป่ะคนนี้ป่ะที่บอกปากเกร็ดป่ะ
ปื๊ด ปื๊ดบ้านปื๊ดบ้านโป่งเปล่า
เอ้านี่คนลาดลีเหรอพี่
ใช่คนลาดลี
เอาพี่ลองพูดภาษาลาดลีหน่อยได้ไหมอ่ะ
แบบเขาอ่ะ
น่าจะพูดไม่ได้นะไอ้ปื๊ดไอ้
นี่ถ้าเล่นได้กูเอาเลย
ปื๊ดมา กับใครนะ
ถ้าเล่นได้กูโหวตให้มึงเลยเนี่ยถ้าเล่นได้เนี่ย
อะไรนะพิง
นายเนิร์ด
ครับ
อ่าเนิร์ดเนิร์ดเรียกตัวมาอ่ะมีคติคำคำคำคมไหม
เอ่อเนิร์ดทำงานครับปื๊ดทำทรง
เนิร์ดยืนงงปื๊ดทำไรโอเค เป๊ปซี่เป๊ปซี่มา
พี่เปาขอโทษครับ
เดี๋ยวเป๊ปซี่ครับ
รู้จัก
ทำไมเนี่ยผู้รอนคนสุดท้ายครับ
ครับผม
ผมคือ
เรา
ผมชอบไอ้เป๊ปซี่
เราสิบเป๊กครับอ๋อ
ผมชอบไอ้เป๊ปซี่
จบละ
ผมชอบไอ้เป๊ปซี่
มากับยูเป็ดครับมากับยูเป็ดครับ
ชอบเป๊ปซี่
แนะนำมาครับ
อ่า
ผมเคยอยากได้มานานมากแล้ว
ถ้าเศร้าให้กินเหล้าสิบเป๊กถ้า
ถ้าอยากโดนสเปคให้กินสเปคสิบเหล้าครับผมครับผม
โอเค
อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะคนสุดท้ายเอา
สวัสดีครับ ชื่อปุ๊บครับ เคยอยู่ซิกซิกครับมากับพี่ยูเป็ดครับ
เคยอยู่
ชื่ออะไรนะ
อยู่ซิกซิกกูไม่เคยเลยซิกซิกมีคนแบบนี้นะ
มึงคือใครนะ
มึงคือใครอ่ะ
อ่ะปกติที่จะตอนที่ไฟกับ เจ เค AirDrop เขาผมจะเหลือคนสุดท้ายแล้วก็จะโดนเรียกว่าไอ้ม็อกโก้เพราะหน้ามันตาย
อันนี้มาช้าหรือเปล่า
จัดจัด
เปล่าครับผมลืมเข้าวงเลยเหลือคนสุดท้าย
ตัวบักครับตัวบักนึกว่าโหด
ตัวผมบักครับผมลืมเข้าวงครับ
ยังไงต่อนะเอาแล้วต่อแล้วต่อ
ครับผมก็มาพี่ยูเป็ดได้นำมาครับ แล้วก็เอ่อเพิ่งเพิ่งกลับมาเล่นครับ ลาลาลาไวรัสไปสามสามเดือนสี่เดือนนะครับไม่ได้ตามติ๊กๆไปด้วย
เออ
ครับผม
โอเค มีคติไหมคำคม
เอ่อก็มีแค่ลิฟต์นะครับ ที่เอาผมลงบอลแล้วกับป้าย
ต้องบอกมาต้องถามมาด้วยว่าแต่ละคนนะว่าอยากเข้า เจ เค เพราะอะไร
อะไรวะ
อ่าโอเค
ไอ้ไอ้เซียกูฝากมึงตบไหล่มันด้วยดิตบไหล่มันคืออะไร
ได้เลยครับ
ไม่ใช่เพราะเพื่อนหรือเปล่าดูดี
เลขเลข
พี่พี่ยังเหลือนี่นะ ยังเหลือนี่นะ
แต่กูสาเนี่ยแต่กูสา
เหลือหมวกดำด้วยพี่เหลือหมวกดำด้วย
เอาเอา
แต่กูสาไปก่อน
ผ้าปิดปากดำก่อนไปข้างเชียง
สวัสดีครับชื่อแก๊ปครับ
ชื่อแก๊ป
ชื่อแก๊ปครับ
อ่ามาใครเนี่ย
ใครหลอกมามากับพี่เอนโดครับ
โอเคต่อท็อปซะด้วยอ่ะ
ออกจากซากุระแล้วเหรอ
กำลังจะยุบแล้วครับ
อะไรนะ
อ่า
มามาไปยืนตรงกลาง
อะไรจะยุบคืออะไรวะ
ยุบ
คือ
ครับ
ตอนนี้อยู่แก๊งซากุระอยู่เหรอครับ
ใช่
ไปยืนตรงกลาง
สวัสดีครับเนี้ยวอว
เอ้าแล้วมายุบอ่ะ
แก๊งเต๋ออยู่
คนนอนน้อยครับ คนนอนน้อย
ไปยืนตรงกลาง
คนนอนน้อยก็ใช่ไงมึงฟาร์มทั้งวัน
คนคนมาน้อย คนมาน้อย
ผม
คนออนน้อย
ใช่ครับ
อืมเอามีคำคมไหมคนนอนน้อยเนี่ยอ่ะ
เออเหล็กถูกแนะนำให้ตกกุ้งครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
เออที่นี่ไปสายฟาร์มซะแล้ว
ฟาร์มยับโอเคฟาร์มซะแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ย
เอาไปแทนดีเจ
ไปสายฟาร์ม
ได้อยู่เหมือนกัน
เก่งซะแล้ว
มาแต่นี้โอเคโชคดีโชคดี เดี๋ยวจะมีคำถามมีคำถามนึงให้ถามทุกคนนะครับห้ามก๊อปคำถามนะเดี๋ยวเริ่มแนะนำตัวให้เสร็จก่อน
พี่พี่ยังถามไม่หมดนะพี่เหลือ
ยังเหลือคนนี้
เลขสามเลขสามเลขสาม
ซ้ายสุด
เหลืออีกสามไง
เยอะแต่
เหลือสี่
มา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 พี่ป่าอีกครั้ง
ไอพี่เหลือห้าเหลือห้า
สวัสดีครับ ชื่อวินครับ
วิง
วินครับวินครับวินครับ
วิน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 มอไซค์อ่ะ
ครับผม
อ่ะมาใครมาใคร
มากับตาโอมครับแต่พี่ดูครับ
โอเค เจอเพชรเยอะซะด้วยคนนี้อ่ะ
เออเขาไปหามาจากไหนวะ
มีคำคมเลยไหมครับ
ถ้าสันติไม่ใช่ทางออก ถ้าสันติไม่ใช่ทางออกส้นตีนเท่านั้นครับที่แก้ปัญหาได้
เสียงมาอย่างหล่อเลยไอ้สัตว์
นี่ถ้าถ้าบอกออกทางเข้าที่หาไปนะถ้าถ้าบอกออกทางเข้าที่หานะ
เออ
พี่ติจุกจุกกู้โดนจับปูนกันแหละ
อ่ะไอคนสุดท้ายไอหมวกไอหมวกเนี่ย
ไม่ไม่อีกสองคนพี่
หมวกชุด เสื้อดำอะ
ฝั่งฝั่งซ้ายสุดพี่ซ้ายสุด
ซ้ายสุดสองคนพี่ซ้ายสุดสอง
มันขยันผิดเวลาเปล่าวะ
ผมเหรอครับ มันทรงมันทรง
เออ
มันทำทรง
ครับสวัสดีครับ
มึงอะไร
ชื่อคอมคอมเดอะปานครับผม
เออ มึงมาข้างหน้าดิ
สวัสดีครับพี่
เออ ให้คนอื่น
ถ้ามึงเขินนะถ้ามึงเขินนะถ้ามึงเขินนะ
คอมครับชื่อคอมเดอะปานครับ
คอมเดอะปาร์ต
ใช่ครับ
ไม่คุ้นเลยเออมาใครมาใคร
มากับพี่โชคกับพี่ทากะครับ
โชคกับทากะ
ใช่ครับใช่
ไอโชคทากะไปเจอที่ไหนมาเนี่ย
ตอนแยกไปทำแกงครับพี่ไอเนี่ยตัวสุดเลยตัวใส่สุดเลย
อ๋อใส่สุด
เอาเล่นสุด
ตาแดง
หนีมันหนี
ตัวแบบ snipe อ่ะเอ้ยไม่ใช่พี่ตัวเล่นสุดตัวเล่นสุดเฉยๆพี่มันไม่หนีมันไม่หนีอะ
เออเหมยแจ็คดิมเหมยแจ็คดิมมีเอามีคำคมไหมอ่ะ
ไม่ได้เก่งให้ใครกลัวแต่พอตัวไม่กลัวใครครับ
เย้
มาสายนักเลงซะแล้วอ่ะ
เหี้ย
ไปเก่งไปสันักเลงซะแล้วอ่ะ
ผมไม่ใช่นักเลงใส่กางเกงนักมวยอารมณ์ประมาณนี้เลย
ไอดา ไอดาวินเนี่ยเคยจะเข้าเจ
โอ
เค ป่ะวะจำไม่ได้วะ
อ่าซ้ายซ้ายมือซ้ายมือยังไม่ได้นำตัวเลยซ้ายมือเพิ่งมาใช่ไหมเก่งทาเว้ยโอเคไม่อยู่มึงมานี่ดิมานี่มาเดินข้างหน้านี่เปิดตะโกนด้วย
ใครอะ
เอาไปไงครับ
เสียง
โอเคโอ้โห
เดี๋ยวนะพี่พี่ตี
ใครใครมากับใคร
ตอนตอนกรอกใบสมัครเนี่ย
ผมก็ตามมาครับ
ตอนตอนกรอกใบสมัครนี่ใส่อายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
สองหนึ่ง
สวัสดีครับชื่อด็อกบาร์ครับ
โว้
ดอกบาร์
คนนี้รวยพี่คนนี้รวยคนนี้รวย
ไอ้มันเป็นน้องกูตี
อันนี้โคตรรวย
ผ่านเลยครับผ่านเลยผ่าน
อันนี้โคตรรวย
มาใครมาใครมาใครนะดอกบาร์
เออสกอตตามมาครับผม
สกอต
ใช่ครับ
โอเค
สกอตตามมา แต่ไม่ได้รู้จักกับใครใน เจ เค เป็นส่วนตัวใช่ไหมมีไหม
รู้จักไอ้เหี้ยคอน
เป็นน้องนาเบิร์ดครับผม
เอาน้องไอ้เบิร์ดด้วย
อะไรนะ
มันเป็นน้องกูกูบอกไปแล้วไง
น้องโรเบิร์ต
อ๋อคนนี้คือคนที่เขาจะเข้าตลาดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ตั้งแต่นู่นเลยอ่ะ
โอ้โห
รวยจริงรวยจริง
ต้องพูดแล้ว
รอนะเบิร์ดมาแปดเดือนแล้ว
นานมากแล้วคนนี้ผมจำได้
เป็นเป็น
สี่ห้าเดือนแล้ว
อะไรนะ เป็นน้องโรเบิร์ตมาแปดเดือน
ถึงไม่ถึงเป็นเดือนที่แล้ว เพราะมันเพิ่งให้ตังค์กูครบก็เลยได้เป็นน้องไอ้ตี
ได้นักได้นักบอลเข้าแก๊ง
เพิ่งให้ตังค์ครบเพิ่งให้ตังค์ครบเพิ่งได้เป็นน้องเดือนที่แล้วนะโกหกนะแต่ว่าโกหก
ไม่เขาบอกว่ารอรอน้ำมาแปดเดือนแล้วเขาว่างี้
ลุงปีศาจปีศาจมาลุง
อ่ะมีคำคมมีคำคมไหม
เฮ้ยพี่ ปีศาจ มาลุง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 ปีศาจมาตรงบันไดอ่ะปีศาจ
ปีศาจหัวใจสีน้ำเงิน
ปีศาจมา
เอ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิเอาเอาคนนี้ก็ดิ
เอาว่ะ
กูคุยคุยคุยกับมันไม่รู้เรื่องอะเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ้น้องบาร์มึงเอาคำ
ไอ้เหี้ย
มึงมาคำคมกันดิ
คำคมเหรอ
ใช่ อยากฟังอะ เสียงอย่างมึงอะ น่าพูดอะไรที่แบบเป็นกวีได้อะ
ยูทูบ
กวีแล้วเหรอคำนี้แล้วเหรอกำลัง
ต้องฉีกนะอย่างนี้ต้องฉีกนะ
กวี
อย่างนี้ต้องฉีกนะ
มีบ้าเอา
คมไม่มีอะครับ มีแต่ปืน
อ๋อโหไปทางโหดซะแล้วไง อันนี้ไปทางนี้ละ
ไปเลยมึงรีบไปให้ไวเลยไอ้เหี้ย
ไปทางมาเฟียละ
ไปทางโหดซะแล้วเฮียเล่นอย่างกระจอกกูเลย
เอาโอ้โห
พี่พี่รู้ว่าแก๊งนี้เขาไม่รับคนสูงอายุอ่ะพี่ พี่ด้านหลังอ่ะ
สูงอายุจริง
เอาอ่าเหลือใครครับ เหลือใคร
พี่เต๋อครับพี่พี่เต๋อ
เหลือปีศาจหัวใจสีฟ้าใช่ไหม
พี่สาว
ไปยืนข้างหน้าเลยมึงอ่ะไปยืนข้างหน้าเลยเต๋
มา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 เต๋
ใจสีฟ้า
อันนี้แนะนำตัวให้กับคนคนใหม่ๆ
ใครโทรตาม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 
แล้วกันน้องชาย
ไอ้
เออใครมาใครเนี่ย
ครับ
เนิร์ก
ใช่ครับ
ไอ้เนิร์กเนิร์กน้อยเซิร์กใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอาเอาโอเคอ่ะเต๋ย
ครับ
แนะนำตัวหน่อย
ปีศาจหัวใจสีฟ้า
ครับ ชื่อเต๋ครับ
ชื่อเต๋ครับ อืม
พูดเรื่องขึ้นแล้ว
เป็นเป็นอะไรเป็นอะไรยศยศยศเป็นอะไรเป็นหัวหน้าแก๊งอะไร
มันร้อนตัวเลยว่ะดูดิ
เป็นหัวหน้าแก๊งอะไร
หัวหน้าแก๊งซากุระครับ
อ่าโอเค ดีกีหัวหน้าแก๊งนะ อ่า <coughs> วันนี้มากับเนิร์กแล้วก็มีคติไหมเอา
เลิกญาติเยอะอยากถามไปก่อน
ปีศาจหัวใจสีฟ้าครับ ฮะ
โอเค
โอเคเลย
เลิกญาติญาติเยอะหรือยัง
ไม่มีใครเอาละครับ
พี่ที่ส่งดูหนัง
โอเค
ว่า
เอาไม่มีใครเอาแปลว่ายังไม่เลิกดิใช่ป่ะ
ไม่มีแล้ว
เขาเฉดหัวทิ้งเขาเฉดหัวทิ้งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอยู่กับน้องกับพี่หมดแล้วครับ
โอเค
ตีตอนมันบอกไม่มีแล้วเมื่อกี้กูเห็นเลยคอมันเป็นเอ็นเลยอะเมื่อกี้
โอเค
ไม่เป็นเอ็นพี่ผมไม่กินเอ็นไก่เด้อ
โอเค
เขากินเอ็นพีอ่ะพี่นะ
ลุงขนาดญาติมันยังไม่เอามันเลยนะลุง
โอ้โห
อ่าโอเคทุกคนครับ อ่าต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละคนถูกเชื้อเชิญมาจากคนที่ต่างกันนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ไม่อยู่ที่ใครคนใดคนเดียวที่จะโหวตนะครับ อยู่ที่ทุกคนใน เจ เค ที่จะโหวตนะ แสดงว่าทุกคนที่มายืนตรงนี้ ต้องคุยก่อนเลยนะ จากใจนะ คือ ทั้งจิตวิญญาณทั้งตัวและร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะครับ ต้องตกมาเป็นของ เจ เค นะครับ อยู่ภายใต้คำว่า เจ เค นะครับ ไม่มีว่าจะมีแอบแฝงว่าอยู่ตรงอื่น มีซากุระมาผมยังซากุระอยู่ไม่มีนะครับ ถ้าคุณยังลังเลในทางเลือกของตัวเองอยู่ เชิญกลับได้เลย นะตอนนี้จะไม่มีใครว่าอะไรคุณเลย
แล้วก็ไม่มีนะถ้าแบบเขากลับไปทำศึกให้เพื่อนที่อะไรปัญญาอ่อนอะเหตุผลต้นตีนเลยเนี่ย
ยังแวะ
ไม่เอานะ
แวะ
มันมันถามมันมีใครมาแบบไม่เต็มใจเปล่าเพราะถามบางคนเหมือนแบบโดนคนนู้นคนนี้เรียกมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตรงนี้ใครคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อม แล้วก็คิดว่าตรงนี้ยังไม่ใช่สำหรับที่ตัวเอง ก่อนที่จะไปคำถามที่ต่อไปนะครับ เชิญกลับได้เลย ไปตอนนี้ได้เลย เดินออกได้เลยครับมีครว่า
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
โอเคเฮียขอบคุณเว้ยที่ทักไอ้เฮียเอ้ยแมันแย่เลยจริงๆช็อตเนี้ย
เดินอยู่คนเดียวตอนแรกไปอยู่แล้ว
แย่เลย
ตั้งแต่พี่แจ็คไปแล้วพี่
พี่แจ็คพี่พี่แจ็คพี่แจ็คกูไปนอน
พี่พี่แจ็คพี่แจ็คพี่
ไปรีไปรี
คิดให้ดีนะครับว่าที่ตรงนี้มันคือไม่มีทางยูเทิร์นแล้วนะครับ จะเป็นถนนที่เป็นเส้นเดียวทอดยาวไปไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะครับ คิดให้ดีๆคิดให้ชัวร์ๆนะว่าตัวเองนั้นพร้อมแล้วก็มีเวลา แล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับที่นี่แล้วหรือยัง
เป็นทาง
ถ้ายังไม่พร้อม
ด่วนใช่ห
ถ้ายังไม่พร้อมเชิญกลับได้เลย ถ้าทุกคนยังไม่กลับจะถือว่าทุกคนยอมรับข้อตกลงตรงนี้แล้วนะครับ และข้อตกลงตรงนี้ เดี๋ยวทุกคนต้องพูดพร้อมกันว่ายอมรับนะครับ ถ้าคนยังตัดสินใจอะไรอยู่ ให้เวลาคิดหนึ่งนาที เพราะว่าอันนี้อูจะอัดวิดีโอไว้ แล้วก็จะเซฟไว้ ถ้าวันใดวันหนึ่งมีบางคนเปลี่ยนไป
พี่ตี
ว่าจะเปิดคลิป
พูดทีละคน
นี้ให้ทุกคนดูครับ
พี่ตีพูดทีละคนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่พูดทีละคนอยู่แล้ว อ่ะโอเคในเมื่อมีใครตอบนะครับ มา เริ่มจากใครดีอ่าน็อกบาร์น็อกบาร์น็อกบาร์มาน็อกบาร์มายืนหน้าวันนี้ครับ แล้วบอกกับทุกคนตะโกนไปว่าผมยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
สวัสดีครับคุณ
ยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
เฮ้ย
โอเคหนักแน่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปได้
สุดยอดดีมากเฮีย
ได้อย่างนี้อ่ะฟังไว้ฟังไว้ฟังไว้ไอ้ผ้าปิดปากข้างๆน็อกบาร์มา
ผมยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
ครับแบบเขาลังครับเหนือครับทหารเอออย่างงี้ไปสุดยอดไอ้เชียง
อันนี้คาดหวังเลยอันนี้คาดหวัง อันนี้คาดหวัง
ผมไม่ยอมรับแล้วก็เดินออกได้
กับผมพลทหารเสี่ยงขอยอมรับ
เออ
ทุกข้อครับ
ฝึกทหารเอาไป
มึงจะบอกทุกอย่างที่เป็น เจ เค ด้วยนะ
ครับ
อัดคลิปไปแล้วอ่ะมา
โดยเกียรติของลูกเสือหมู่สามผมขอยอมรับทุกอย่างที่เป็นของ
ยัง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 ไม่ไม่พูด
ใจร้อนนะดิใจร้อน
ไม่กับผมบอกไปว่า
จัด
บอกว่ากับกับผมนายปื๊ด
กับผม
ขอยอมรับทุกอย่างเป็น เจ เค ครับ
กับผมอ่ะปื๊ดนี่ใครครับ
เบอร์อยู่นี่ครับเบอร์อยู่นี่ครับ
อันนี้
ไอ้เหี้ยนี่ผ่าน ไอ้เหี้ยนี่ผ่านแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาผิดคนเอาผิดคน
ไอ้เหี้ยนี่ได้
ไอ้ไอ้
ไอ้นี่ได้จัด
ไอ้ไอ้อุ๊บปะ
ใช่ครับ
ไอ้อึ๊บเอาอ่ะเอาเอาเออเอาเอาเอาชื่อตัวเองนะเออเอาให้ทุกคนจำไว้
ครับผมนายอุ๊บ
เออ
ขอยอมรับทุกอย่างใน เจ เค ครับ
โอเค ไปเข้าแถวได้
ก่อนหน้านี้ผมมีสาวอยู่คนนึง แล้วก่อนที่จะมารายงานตัว ผมเอามีดแทงท้องก็ทิ้งไป เพราะฉะนั้นผมยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
โอ้กับผมนายเป๊ปซี่กันดิขอบคุณชื่อเองด้วย
ผมนายเป๊ปซี่ ยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
ถ้า เจ เค ไม่เอามันเนี่ยเหี้ยก่อยเลยนะไอ้สัตว์
ยังยังยัง
อ่ะยังเหรอ
เอาเลยเอาเลย
ตัวนี้หลุดจริงพี่ตัวนี้หลุดจริงตัวนี้หลุดจริง
กับผมปื๊ดยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
โอเค แน่นดี
ตัวนี้หลุดจริงพี่
โอเคสัตว์เอ้ยมาเลยหูได้แตก ดัวไหมไอ้เต้ย
ดาวิดมันกระซิบอ่ะ
เฮ้ยมันมันเอ้ยดาวิดมันกระซิบ
ตะโกนดิ
เอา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 ไอ้ดาวิดเอา
เอาเอาใหม่
เอามาใหม่กับผมใหม่
กับผมดาวินยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
ตัวบัฟเว้ยตัวบัฟตัวบัฟ
หูสั่นเสียงดังแต่ไกลเลยอันเนี้ย
กูเห็นแววมึงเลยว่ะกูเห็นแววมึงเลย
เห็นแววในไฟเลยอ่ะ
กูเห็นแววมึงเลยว่ะ
หูแตกอ่ะ
แต่เอา ถึงเวลาละ
ครับผมยอมรับทุกอย่างและจะแก้ไขในสิ่งที่มันผิดครับ
แม่ตอบเตือนด้วย
เกินด้วยเกินด้วย
ออกตัวออกตัวไอ้เหี้ยออกตัว
ไอ้เหี้ยนี่คุยไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่กูบอกว่าให้มึงอ่ะพูดว่ากับผมชื่ออะไร แล้วก็บอกยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
มึงคุยไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ไหนมันบอกปรับปรุงตัวแล้ววะไหนมันบอกปรับปรุงตัวแล้วอ่ะเอามา
เห
มือนเดิมเลยอ่ะเองกลับไปเลย กับผมนายเต๋ยครับ
เออ
ยอมรับทุกอย่างครับ
ที่เป็น
เจ เค ครับผม
เออ เย้มามาคนต่อไปเหมือนเดิมเหมือนเดิม
กับผม เจขอยอมขอยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
ยำอะไรน้องเมื่อกี้เองจะยำ
โค้มาเลยอ่ะ
เองจะยำอะไร
มันสะท้อนหูฟังใครวะ
โค้มาเลย
สะท้อนใครมาเลย
โอ้โห
กับผมคอมยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
ความสุขที่พวกเราต้องการ
อันนี้ทรงทหาร
เสียงชายชาติทหาร
ผมวินยอมรับทุกอย่างที่เป็น เจ เค ครับ
โอเคเยี่ยมยอด อ่าพอมาถึงตอนนี้นะครับทุกคน เรียกได้ว่ายอมรับกฎทุกข้อที่เกิดขึ้นใน เจ เค นะครับ ทั้งที่ตั้งแต่ยังไม่ได้ตั้งในตอนนี้เผื่อไปตั้งในอนาคตมีผลนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามที่เป็นลุงตั้งหรือว่าอะไรอยากให้ทุกคนยึดถือไว้นะครับ และยอมรับทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ห้ามมีข้อแม้ห้ามมีข้อสงสัย อะไรที่ก็ตามที่ลุงตั้งนั่นคือข้อสิ้นสุดนะครับ อยากให้ทุกคนรับทราบ ทุกคนทราบ
ทราบครับ
อ่ะแต่ฟังนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เข้า เจ เค นะ อันนี้ให้ยอมรับกฎ ส่วนเรื่องจะได้เข้าเนี่ย ไม่ใช่แค่อัวคนเดียวที่คนตัดสินนะครับ ต้องเป็นคนทั้ง เจ เค ที่อยู่สมาชิกณปัจจุบันของคนที่นี่จะเป็นคนตัดสินว่าพวกคุณทุกคนจะได้เข้าไหม ก็ภาวนาขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน แล้วก็จำวันที่ตัวเองมายืนอยู่ตรงนี้ไว้ให้เยอะๆนะครับ เผื่อในอนาคตทุกคนอาจจะเปลี่ยนไป เพราะอุ๊กกลัวอุ๊กกลัวเรื่องนี้อย่างเดียวแหละ ตอนนี้มันอะไรก็ได้ แต่คืออนาคตอยากให้ยึดถือตัวตนของตัวเองไว้นะครับ หนักแน่นเอาไว้ นั่นแหละ แล้วทุกคนจะมีเส้นทางที่โรยไปด้วยดอกกุหลาบในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน
สัตว์
นะครับ เป็นไงขายฝันปะลุงว่าขายฝันไหมโอเค